สวัสดีครับผม เปิดแล้วก็โอนตังเข้าโอนตังออกได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ร้อยเรียบเพราะอะไร <laughs> เพราะว่าผมฝากเงินเข้ามาได้ แต่ถอนออกบ่ได้ เออ ก็ว่าจะเอามาใช้จ่ายในการซื้อนู่นซื้อนี่กะไว้แล้วว่าเราจะได้รายได้เท่าไหร่ต่อวันต่อเดือนต่อปีนะครับ คิดเอาไอตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เพราะมีสองแลนแต่รู้สึกว่าคนมีแลนจะไม่ได้เดือดร้อนเท่ากับคนที่เข้ามาแบบซื้อพล็อต สี่พล็อตอะนะนึกออกไหมถ้าคุณจะสังเกตนะเหมือนคนมีแลนก็จะชิลมากกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม โอเค แต่อาจจะไม่ชิลถ้าเราถอนตังค์แล้วมันไม่รู้หายไปไหนนะครับผมเหมือนผมตอนนี้นะครับ ถ้าคนที่ทำรายได้สูงสุดก็ต้องเป็นคนที่มีแลนอ่ะบอกกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ คนมีแลนจะทำรายได้สูงสุด แต่ใครที่ไม่มีแลนแล้วเกิดทำรายได้สูง คนมีแลนก็ถือว่าเก่งมากนะครับ อันนี้ก็ต้องมาแบ่งปันกันหน่อยใครทำได้ขนาดนั้นนะครับ มาแบ่งปันมาบอกเล่ากันได้นะครับผม ทีนี้ผมเนี่ยทำการฝากตังค์ได้นะครับ ก็เอามาเปิดตัวของไอหัว ฟักทองนะครับ จะได้เป็นกะหล่ำปีตามที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้ว นี่คือสวนกะหล่ำปีของผม rare item ของผมนั่นเองนะครับผม แต่ผมก็ถอนเงินออกมานะครับ เป็นเหรียญไว้เหรียญไวนะครับถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยอ่ะมันเขียนว่าไวนะครับอ่ะไวเหรียญไวอ่านอ่านอ่านเหมือนเหมือนคุณคุณปากแล้วนะเหรียญไวนะครับเหรียญไวนี้ก็ผมถอนออกมาแล้วมันไม่ได้ เราก็กลับมาดูที่ transaction ที่เราทำไว้นะครับ ดูที่ไหน อันนี้นะครับกดเข้าไปที่ใครที่กดไม่ถูกนะครับ ก็เข้าเกมนะอ่ะพิมพ์พิมพ์ตั้งแต่ต้นเลย wanaka farm com ใครพิมพ์ไม่ถูก แล้วก็กดไปที่ตัวของตรงนี้นะครับ Market แล้วก็เข้าไปที่ My Account แล้วก็เข้าไปที่ Activity แล้วก็เลือกนะครับ นี่ถ้าคุณฝากหรือถอนเกี่ยวกับวานาก็อยู่ช่องนี้ แต่ถ้าคุณฝากหรือถอนเกี่ยวกับไวหรือไวก็อยู่ช่องนี้หรือไวนะครับ หลายชื่อสามชื่อก็เรียกทั้งสามชื่อเลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ นี่ fail ตังไม่เข้า ทีนี้ตังไม่เข้านะครับ คุณต้องทำอย่างไร ผมก็ไปสอบถามมาจนมีสมาชิกใน Discord ชี้ทางสว่างให้ผมนะครับ เขาก็ทำการบอกว่า ทำไมผมเห็นสองห้องไม่รู้นะ อาจจะกดอะไรผิดไปเลย <laughs> นะครับ นี่ฮะเขาก็บอกว่าพบปัญหาเกมต่างๆ กรอกแบบฟอร์มขอบคุณที่เอาลิงก์มาให้นะครับผมคุณ อิทคุงนะครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ในตัวของ description ด้วยนะทุกคน หรือใครอยู่ในกลุ่ม TonnamGG ผมก็ปักหมุดไว้ในห้องของ wanaka แล้วนะ ก็ไปเอา ตามนี้แล้วก็กรอกลงไปนะครับ มันจะเป็นการกรอกเหมือนกับลงทะเบียน Google Form อะนะครับ ประมาณนั้นไม่ยากนะครับผม โอเค แค่นี้นะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมของ wanaka ที่เราเล่นแล้วก็ได้รายได้ แต่รู้สึกเขาจะรับรายได้อย่างเดียวเพราะเราฝากเงินได้ แต่ถอนเงินมีปัญหามากนะครับผม เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เขาไม่อยากให้พวกเราออกไปไหนหรอก อยากให้อยู่กันทุกคนนะครับผม ก็ กัดกัดอะไรดี กัดฟัน <laughs> อยู่ต่อกันอีกสักหน่อยนะนะครับ แต่มันไม่เหมาะกับใครที่สแปม ไอ ดี เพื่อจะเล่นคืนทุนไวๆแหละนะครับ มันไม่ดีกับระบบเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีระบบไม่ดีกับระบบของ tokenomics เหรียญนะครับ ที่คุณจะขุดกันอย่างเดียวโดยที่ไม่เอามาทำอะไรนะ ดังนั้นคนที่มี land นะครับ จะไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้ให้เห็นแน่นอน เพราะเขาขุดเหรียญขึ้นมาได้เอามาทำรีเวลกันอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ อืมนะครับผม โอเคนะ ทุกคนสู้ๆนะครับ ก็อย่างที่เราได้ติดตามข่าวกัน wanaka ก็เป็นเกมที่ดีเมื่อทำการเล่นแล้วก็ทำการ earn กันนี้ แน่นอนทุกคน จับจ้องนะครับ แล้วก็รอจังหวะที่จะได้ทำรายได้จากมันทีนี้เมื่อประกาศออกมามันจะเป็นอย่างนี้ทุกเกมอยู่แล้วนะ ก็ต้องเผื่อใจไว้นะครับ อาจจะต้องเผื่อใจว่าเหรียญจะตกเมื่อคุณจะถอนตังค์ทุกเกมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมโอเค ทีนี้หาจังหวะทำรายได้กับมันเองนะครับ ย้ำก่อนจบคลิปนี้เป็นคลิปถอนเงินสอนวิธีการแล้วก็เข้ามาบอกว่ามันเป็นอะไรอยู่ช่วงนี้นะ ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำให้พวกเราลงทุนโดยที่ไม่ศึกษาอะไรเลยนะ ย้ำทุกคลิปเลยว่าต้องศึกษาก่อนทุกคนครับ TonnamGG มี สาม ช่องทางในการเข้ามาติดตามนะครับ ก็หนึ่งเลยก็คือทาง YouTube ช่องนี้นะสองก็คือ TonnamGG Fanpage นะครับสามก็คือทาง Discord นะครับผมขอให้ทุกคนกดติดตามทั้งสามช่องทางไว้นี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขนะครับ <laughs> ที่จะเล่นเกม NFT โดยมีโล่ป้องกันตัวทุกคนครับผม วันนี้สวัสดีครับ